สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nawa9 ไชยภูมิโดยผมนุก Nawa9 ไชยภูมินะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับ ในวันนี้ผมจะให้ทุกๆท่านได้ ศึกษา พระเก๊หลังสางหวีไปด้วยกันครับ องค์นี้นะครับ ดู สวยงามดูเก่า นะครับ และก่อนจะไปศึกษานะครับ ต้อง ทางช่องนะครับ เราศึกษาเชิงหลักวิทยาศาสตร์เป็นหลักเลยนะครับ จะไม่เน้นพิมพ์ จะไม่เน้นมวลสาร แต่ก็ใช้ในการพิจารณาครับ แต่ว่าจะไม่เน้น เพราะบางท่าน จะต้องดูพิมพ์เป็นหลัก ดูมวลสารเป็นหลัก แต่ทางช่องครับจะดู แคลไซต์ อะลาโกไนท์ และก็วาเทอร์ไลท์เป็นหลักครับ จากรูปนะครับ องค์พระนี่จะดูแล้วว่าครับเก่านะครับ มีความเก่ามาก และองค์นี้ผมได้ซื้อมาจากแอปสี ฟ้า แล้วก็สีส้มนะครับ ในราคา องค์ละ สี่สิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้น บางท่านก็บอกว่าเนี่ยพระแท้นะครับ ก็โดนหลอกกัน นะครับ เพราะว่าการทำพระปลอมเดี๋ยวนี้เขาพยายามทำให้เหมือนพระแท้ให้มากที่สุด ดังนั้นองค์นี้ผมซื้อมาองค์ละ สี่สิบ บาทนะครับ จากแอปนะครับ มีตั้งแต่องค์ละ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ยี่สิบเก้า บาท จนไปถึงองค์ละหลักพันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นพูดได้เลยครับว่าจากแอปก็คือเป็นพระเก๊ทั้งหมด นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องคำนึงถึงว่าจะเป็นพระแท้หลุดหลุดมาไม่ต้องทำคือพระเก๊แน่นอน ส่วนองค์นี้ที่ผมเอามาก็คือผมจะเอามาดูว่า เขาทำได้ ระดับไหนนะครับ เพราะดูเก่าแล้วก็เป็นหลังสางหวี ซึ่งก็เป็นที่นิยมกันนะครับ แล้วก็โดนหลอก ขายกันซื้อกันนะครับ และก่อนจะไปศึกษา พระเก๊นะครับ เราก็มาดูโปรเซสขององค์พระสมเด็จกันก่อนนะครับ ทางช่องนะครับจะเน้นศึกษา โดยจะตรวจสอบว่าพระแท้หรือไม่แท้ต้องตรวจด้วยเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ เท่านั้นนะครับ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ คือเครื่องตัวนี้นะครับ เมื่อ เอาองค์พระสมเด็จใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ จะอ่านค่าออกมาเป็นกราฟ แล้วเราก็ตีเป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ องค์พระสมเด็จ นะครับ สร้างจากผงปูนเปลือกหอยนะครับ เป็นโดยส่วนมากยังมีเนื้อประเภทอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็นผงปูนเปลือกหอย เมื่อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ผ่านระยะเวลาไป เป็นหลายปี ตั้งแต่วันแรก จนถึง อายุปัจจุบันคือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีนะครับ จะมีการสร้าง วันแรกก็จะมีการสร้างวาเทอไลท์ อะลาโกไนท์ แล้วก็แคลไซต์ได้เลยนะครับ แต่ในปริมาณที่น้อยมากๆ ดังนั้นองค์พระสมเด็จใดที่มีปริมาณของแคลไซต์ อะลาโกไนท์ แล้วก็วาเทอไลท์ในในปริมาณมากๆ ซึ่งการที่จะมีแคลไซต์มาก อะลาโกไนท์มาก แล้วก็วาเทอไลท์มาก จะต้องมี ซิลิคอนมากตามอายุขององค์พระสมเด็จนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ซิลิคอนคือ เอส ไอ นะครับ ซิลิคอนออกไซด์เนี่ย เอส ไอ เนี่ย เมื่อเราเอาองค์พระสมเด็จใส่เข้าไปในเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ นะครับ เครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ก็จะอ่าน ค่า เอส ไอ ออกมานะครับ ซึ่ง เอส ไอ เกิดจาก แคลไซต์ อะลาโกไนท์ แล้วก็วาเทอไลท์นะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งพระสมเด็จมีแคลไซต์ อะลาโกไนท์ วาเทอไลท์มาก ก็จะเป็นพระสมเด็จแท้นะครับ จะไม่ดูพิมพ์ จะไม่ดูมวลสาร หรือไม่ดูเนื้อ เอ่อ เนื้อนี่ดูนะครับ แต่เนื้อมันจะมีเนื้อประเภทอื่นด้วย แต่ก็ เอาเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นหลักก่อนนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มศึกษาเนื้อหาวรรณะมวลสารขององค์พระสมเด็จเก๊ หลังสางหวีองค์นี้กันครับ ด้วยหลักวิทยาศาสตร์กายภาพขององค์พระนะครับ เมื่อเราเปิด กล้องขึ้นมาครับ เราก็จะเจอเลยว่า พระเก๊เนี่ยมีการทำ รอยแตกร้าวได้ค่อนข้างดีนะครับ และองค์นี้นะครับ เข้าหลักเลยก็คือหมายความว่า มอง ไกลๆดูเก่า มองใกล้ๆดูฉ่ำนะครับ ก็คือพอส่องกล้องด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ หรือ สามสิบเอ็กซ์ นะครับ จะดูเก่า แต่พอมองใกล้ๆจะฉ่ำ ดูมีการสะท้อนแสง เนี่ยครับ ที่ฉ่ำๆเนี่ยฮะ ที่เราเห็น เป็นเงาๆสะท้อนแสงเนี่ย คือการ เคลือบหรือว่าทาสารเคมี ให้มีความเงานะครับ พระองค์นี้ ทำ รอยแตกร้าวได้ค่อนข้างดี นะครับ แต่สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ องค์พระ จะไม่เจอวาเทอไลท์ อะลาโกไนท์ แล้วก็แคลไซต์ จะเจอแต่เงาเงาอย่างนี้ขึ้นมาจากการทำ ทานสารเคมีเคลือบนะครับ ทำให้องค์พระมีความเงา ทีนี้เบื้องต้นของช่องนะครับ จะมีเจ็ดข้อนะครับ ว่าองค์พระศึกษาองค์พระใช้คัดแยกคัดกรองนะครับว่า พระแท้ กับพระไม่แท้หรือพระเก๊เนี่ย ดูได้อย่างไรบ้าง ดูสีขององค์พระนะครับ ว่าองค์พระมีการทำสีให้เก่าไหม บางคนก็มาถกเถียงว่าพระเก่า จะต้องเป็นสีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะครับ ผมใช้ทั้งเจ็ดข้อนะครับ เป็นหลักในการ ศึกษาองค์พระ พอครบเจ็ดข้อแล้ว ถ้ายังไม่แน่ใจก็เอาเข้าเครื่องตรวจ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ เนี่ยคือจบเลยครับ เพื่อหาปริมาณของซิลิคอน ถ้าองค์พระสมเด็จแท้จะมีซิลิคอนมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าพระสมเด็จไม่แท้หรือไม่ทันก็คือมีซิลิคอนน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซิลิคอน พบได้จาก ข้อเจ็ดครับ ลักษณะและปริมาณของ อะลาโกไนต์ แคลไซต์ แล้วก็มีวาเทอไรต์เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นข้อเจ็ดเนี่ยเป็นหลักเลยครับว่าจะดูว่าองค์พระแท้หรือไม่แท้จะต้องมีแคลไซต์ อะลาโกไนต์ แล้วก็วาเทอไรต์เป็นหลักเลย ยิ่งมีมาก ก็คือพระแท้ แต่ถ้ามีน้อย หรือว่าไม่มีเลย ก็อาจจะเป็นพระเก๊หรือว่าเป็นพระที่สร้างยุคหลัง แล้วเราก็มาดูครับว่า เนี่ยพระเก๊ ไม่มีวาเทอไรต์ ไม่มีอะลาโกไนต์ ไม่มีแคลไซต์นะครับ แต่พยายามทำเก่า โดยการ ทำให้องค์พระมีการเปื้อนฝุ่น ใช้ฝุ่นโรยนะครับ แล้วก็ ใช้รอยแตกร้าว แล้วก็มีการเคลือบสารเคมีให้เงาสะท้อนแสงนะครับ ตรงนี้ดูฉ่ำ ทำให้องค์พระดูฉ่ำ แต่พอเราใช้กล้องกำลังขยายระดับสูง เราจะไม่พบ และองค์นี้มวลสารก็ ไม่มี แทบจะไม่มีเลยครับ หรือต่อให้ต่อให้มีนะครับ ต่อให้มีมวลสารเยอะครบ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี วาเทอไรต์ อะลาโกไนต์ แล้วก็แคลไซต์ ก็เป็นพระสมเด็จไม่แท้อยู่ดี นะครับ เพราะว่าทางช่องจะเน้นศึกษาวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับ ต่อให้พิมพ์องค์สวย มีรอยแตกร้าว เก่า ชัดเจนอะไรก็ตาม แต่ถ้าไม่มี วาเทอไรต์ อะลาโกไนต์ แล้วก็แคลไซต์ ก็เป็นพระเก๊หรือพระไม่แท้นะครับ เพราะเมื่อองค์พระสมเด็จ อายุผ่านไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบปี ต้องมีการเปลี่ยนแปลง วิทยาวิทยาศาสตร์กายภาพขององค์พระนะครับแต่นี่ก็คือ ไม่พบเจออะไรเลยบนผิวขององค์พระมีแต่ความเก่า เพียงอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกๆท่านลองศึกษาไปด้วยกันครับถ้าส่องกล้องด้วยกล้องกำลังขยาย สิบเอ็กซ์ หรือ สามสิบเอ็กซ์ เราก็จะเห็นว่าองค์พระมีความเก่า ฉ่ำ เข้าเกณฑ์นะครับแต่พอ ส่องด้วยกล้องกำลังขยายระดับสูงปุ๊บไม่พบ วอเตอร์ไลท์อะลาโกไนท์แคลไซต์เนี่ยก็ ก็ยังเป็นพระไม่แท้นะครับ องค์นี้ ผมซื้อมาสี่สิบบาทนะครับต้องเน้นหน่อยเพราะว่าบางคนก็บอกว่า พระเนี่ยพระแท้ แต่ไม่ทัน ถ้าราคาสี่สิบบาทแล้วถ้าไม่ทันก็คง คง ถ้าท่านลองพิจารณาดู ด้วยตัวท่านเองนะครับแล้วก็ถ้าเราไปเดินแถวท่าพระจันทร์ก็จะเจอองค์ละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท เจอมากมายนะครับ ท่านลองหยิบมาศึกษาดูก็ได้นะครับ ว่า องค์พระเหล่านี้ ศึกษาได้อย่างไร ทีนี้ นี่ผมนำองค์พระสมเด็จแท้นะครับมาให้ดูที่มีอาการรอยแตกร้าวเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นว่า ทุกพื้นผิวขององค์พระจะมีวอเตอร์ไลท์อะลาโกไนท์แล้วก็แคลไซต์ขึ้นแล้วนะครับกระทั่งในร่องที่มีรอยแตกร้าวนะครับ เจอวอเตอร์ไลท์อะลาโกไนท์แล้วก็แคลไซต์นะครับ ขึ้น สม่ำเสมอ นะครับแล้วเป็นผิว ก็จะมีแคลไซต์ขึ้นปกคลุมชัดเจน นะครับนี่คือองค์พระสมเด็จแท้ ส่วนนี้คือองค์พระสมเด็จเก๊นะครับหลังสางหวี เอามาให้ทุกท่านได้ดูครับ นี่ครับ ทาสารเคมีทำให้ฉ่ำ แล้วก็ผิวจะดูเก่า แต่หลักๆเลยก็คือทางช่องจะเน้นมากที่สุดก็คือ วอเตอร์ไลท์อะลาโกไนท์แล้วก็แคลไซต์ครับถ้าไม่มีก็ปัดตกได้เลยครับองค์พระองค์นี้ไม่แท้ ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลังขององค์พระ เก๊หลังสางหวีองค์นี้นะครับจะเห็นว่ามีความเงา ฉ่ำนะครับเพราะ ทาสารเคมี ที่ทำให้มีความเงาความฉ่ำบนผิวขององค์พระ องค์นี้ราคา สี่สิบ บาทนะครับ ด้านหลังที่เราเห็นนี่คือคราบฝุ่นนะครับ ใช้การโรยคราบฝุ่น โรยให้ดูเก่านะครับ มีคราบฝุ่นคราบดิน จากการเก็บ ก็เลยทำให้หลายท่านหลงเชื่อว่าเนี่ยพระสมเด็จแท้นะครับ แต่เมื่อเราเข้ากล้องกำลังขยายระดับสูงเราจะเห็นความแตกต่างมากมายครับ ด้านหลังนี่ชัดเจนเลยครับว่าไม่มีวาเทอร์ไลท์ อะลาโกไนท์ แล้วก็แคลไซต์เกิดขึ้นเลยนี่หลังสางหวีนะครับ ก็จะมีรอยต่างๆ องค์นี้เก๊นะครับ เก๊องค์ละสี่สิบบาทพยายามทำให้ดูเก่านะครับ สีองค์พระก็จะเพี้ยน ส่วนองค์นี้เป็นพระแท้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าแคลไซต์ขึ้นปกคลุมทั้งหมดของด้านหลังนี่คือด้านหลังขององค์พระนะครับ ภายในหลุมในร่องเราก็เจอว่า วาเทอร์ไลท์ อะลาโกไนท์ แล้วก็แคลไซต์ขึ้นปกคลุม ในหลุมในร่องแล้วก็ผิวด้านหลังทั้งหมด เมื่อเรานำองค์พระเหล่านี้ครับ เมื่อนำองค์พระไปใส่ในเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ เครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ จะหาปริมาณซิลิคอนจากแคลไซต์ อะลาโกไนท์ แล้วก็วาเทอร์ไลท์นะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ ที่ขึ้นเป็นชั้นๆชั้นๆเนี่ยครับ เครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ จะสามารถอ่านค่าซิลิคอนได้จากผิวขององค์พระนะครับ เพราะฉะนั้นพระเก๊ จะมีปริมาณของซิลิคอนน้อยหรือไม่มีเลย เพราะว่าไม่สามารถสร้างแคลไซต์ อะลาโกไนต์ แล้วก็บาเทอไรต์ได้นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จแท้นะครับ ที่ให้ดูที่ด้านหลังนะครับ รอยแตกร้าวเนี่ยจะมี วอเทอร์ไลท์ อะลาโกไนต์ แล้วก็แคลไซต์ขึ้นปกคลุม ส่วนเรามาดูกำลังขยายที่สูงขึ้นครับ ที่ด้านหน้าขององค์พระเก๊หลังสางหวีองค์นี้นะครับ อันนี้เป็นพระเก๊นะครับ องค์ละสี่สิบบาท จะเห็นว่าพอใช้กำลังขยายที่ซูมเข้าใกล้มากขึ้นนะครับ จะมีความฉ่ำมากขึ้น มีการสะท้อนแสงมากขึ้นนะครับ แต่เราก็ยังไม่เจอ วอเทอร์ไลท์ อะลาโกไนต์ แล้วก็แคลไซต์อยู่ดีนะครับ เจอแต่ความเก่า เพราะว่าจะทำพระเก๊ต้องทำให้เก่าไว้ก่อนจึงจะขายได้นะครับ ยิ่งมีรอยแตกร้าว ยิ่งดีนะครับ แต่องค์นี้ทำ ทำรอยแตกร้าวได้ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าดูเป็นธรรมชาติ อาจจะใช้การอบที่ความร้อนสูง ทำให้ผิวองค์พระมีการแตกได้ค่อนข้างดี แตกร้าวหรือขาวๆเนี่ยฮะ อาจจะทำพยายามทำสีทาให้เหมือนแคลไซต์นะครับ ขาวๆฉ่ำๆสะท้อนแสงนะครับ แต่ถ้าเกิดนำไปเข้าเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ก็อาจค่าไม่ได้อยู่ดี เพราะเหล่านี้ไม่ใช่วาเทอไลท์ อะลาโกไนต์ แล้วก็แคลไซต์นะครับ เป็นสารเคมีที่ตกแต่งผิวให้ดูมีความคล้ายเฉยๆนะครับองค์นี้พระ พระเก๊องค์ละสี่สิบบาทนะครับ ซื้อจากแอปสีฟ้าแล้วก็สีส้มนะครับ บางคนยังอาจจะเถียงอยู่ว่าองค์นี้องค์แท้นะครับ ก็ ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ แต่ผมบอกราคาที่ผมซื้อมาคือองค์ละสี่สิบบาท เอามาให้ทุกท่านได้ชมครับว่าที่กล้องระดับสูงแล้ว ผิวขององค์พระเป็นอย่างไร การตกแต่งผิวทำได้อย่างไรทำให้เก่าได้ขนาดไหน ทำให้มีความคล้ายคลึงกับแคลไซต์ได้ระดับไหนแล้วนะครับ ซึ่งต้องใช้ทั้งเจ็ดข้อเป็นองค์ประกอบร่วมนะครับ ในการศึกษาผมไม่ได้ใช้เจ็ดข้อ ข้อใดข้อหนึ่งเป็นการตัดสินว่าแท้ไม่แท้นะครับ แต่ใช้ทั้งเจ็ดข้อ เพื่อเป็นเกณฑ์ในการ ดูเบื้องต้นว่าองค์พระแท้หรือไม่แท้ บทสรุปสุดท้ายที่จะทราบว่าองค์พระแท้หรือไม่ก็คือเอาเข้าเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ เพื่อหาค่าซิลิคอนนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ พอเป็นด้านหลังเนี่ยเราจะดูง่ายกว่าด้านหน้าครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยทำให้แตกร้าวนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยทำให้ดูเก่า พอดูเก่าปุ๊บก็จะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะ จะเห็นว่า ด้านหลังไม่มี วอเตอร์ไลท์ อะลาโกไนท์ แล้วก็แคลไซต์เลยนะครับ ขององค์พระเนี่ย พระเก๊ส่วนมากจะไม่มี แคลไซต์ อะลาโกไนท์ แล้วก็วอเตอร์ไลท์นะครับ ส่วนองค์นี้องค์แท้นะครับ ให้ดูครับปริมาณแคลไซต์ นี่ครับที่กำลังขยายระดับสูง จะเห็นเลยว่าแคลไซต์ขึ้นเป็นชั้นๆๆๆแล้วก็มี รอยสูง รอยนูน รอยต่ำนะครับ ภายในร่อง ก็จะมีปริมาณของอะลาโกไนท์ วอเตอร์ไลท์ แล้วก็แคลไซต์อยู่นะครับ นี่คือองค์พระสมเด็จแท้นะครับ เมื่อซูมเข้าไปภายในร่องนะครับ ก็จะเห็นว่าแคลไซต์ วอเตอร์ไลท์ อะลาโกไนท์เนี่ยครับ พยายามที่จะปกคลุม รอยแตกร้าวขององค์พระทั้งหมดนะครับ แล้วผิวทั้งหมดเนี่ยก็จะมี แคลไซต์ขึ้นปกคลุมทุกพื้นผิวนะครับขององค์พระ อี พี ที่ ยี่สิบหก ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แต่จะขออธิบายเบื้องต้นนะครับว่าทางช่องนะครับจะศึกษาวิทยาศาสตร์กายภาพขององค์พระสมเด็จเป็นหลักนะครับ โดยใช้เจ็ดข้อดังนี้นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับในการที่นำองค์พระตัดสิน ว่าองค์พระสมเด็จจะแท้หรือไม่แท้นะครับหนึ่งก็คือสีผิวองค์พระว่ามีความเก่ามากระดับไหนนะครับสองคือเนื้อขององค์พระเนี่ย มีความแกร่ง มากขนาดไหนนะครับแล้วก็มวลสารในองค์พระมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผงแร่นพคุณต่างๆผงตะไบเงินตะไบทอง ลักษณะของน้ำว่านนะครับน้ำอ้อยที่ใช้ในการประสาน รอยยุบรอยนูนนะครับ ขององค์พระ เป็นอย่างไรบ้างและข้อสุดท้ายคือข้อเจ็ด ข้อเจ็ดเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับก็คือปริมาณของวาเทอร์ไลท์อะลาโกไนท์แล้วก็แคลไซต์นะครับ เพราะว่า ปริมาณของ วาเทอร์ไลท์อะลาโกไนท์แล้วก็แคลไซต์ จะสามารถทำให้เครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ หาค่าซิลิคอนค่าซิลิคอนได้มาจากวาเทอร์ไลท์อะลาโกไนท์แล้วแคลไซต์นะครับ องค์พระสมเด็จที่มีอายุถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับจะมีปริมาณซิลิคอนมาก ตาม แคลไซต์ที่เกิดขึ้นขององค์พระสมเด็จ นะครับดังนั้น ทางช่องนะครับจะเน้นหนักเลยก็คือ ถ้า เราจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจว่าองค์พระสมเด็จแท้หรือไม่แท้นะครับต้องเอาเข้าเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ตรวจหาค่าซิลิคอนนะครับ ถ้าองค์พระซิลิคอน เจอมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นองค์พระแท้ อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับคือพระแท้แน่นอนนะครับ ทางช่องจะไม่เน้นพิมพ์ขององค์พระ มวลสาร หรือ อะไรก็ตามที่ในที่ ที่มาชี้ชัดว่า องค์พระองค์นี้แท้หรือไม่แท้นะครับ ทางช่องจะเน้นอย่างเดียวคือเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ นะครับว่าถ้า เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ตรวจออกมาด้วยหลักวิทยาศาสตร์แล้วว่าพบซิลิคอนมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ องค์พระนี่คือแท้แน่นอนนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบหก ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของ พระสมเด็จเก๊ หลังสางหวีองค์นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับขอบพระคุณครับ